กล้วยทับลิงบัวสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาทำขนมปังอบกรอบนะคะ งาขาวงาดำค่ะ ขั้นตอนแรกให้ทุกคนนำขนมปังนะคะ มาผึ่งลมเอาไว้ค่ะ เพื่อไล่ความชื้นนะคะ ประมาณสัก 10 นาทีถึง 20 นาทีก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วให้ทุกคนเตรียมเนยนะคะ เนยก็จะใช้เป็นเนยเค็มหรือเนยจืดก็ได้นะคะ แล้วแต่เราสะดวกค่ะ อันนี้นะคะ เราจะใช้เนยประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ 2-3 ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายเนี่ยหนูจะใช้ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมทั้ง2อย่างให้เข้ากันค่ะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากที่เราคลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะได้หน้าตาของเนยประมาณนี้ค่ะ หลังจากที่เราคลุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้เนยเรียบร้อยแล้ว ให้เราพักไว้ก่อนนะคะ พักเนยไว้ก่อนค่ะ แล้วเราก็ไปจัดการเอาขนมปังมาตัดเป็นชิ้นๆนะคะ ขนมปังตัดเป็นชิ้นๆประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรานำเนยที่เราคลุกไว้เมื่อกี้เนี้ย เอามาทาให้ทั่วแผ่นนะคะ ทาไปเรื่อยๆจนหมดนะคะ อันนี้เราทำกินเองนะคะ เราก็จะเนยฉ่ำๆหน่อยนะคะ ชอบกิน ก่อนที่เราจะทำขนมหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เราต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ มืออาจจะมีติดสีผสมอาหารนิดหน่อย ขออภัยด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็โรยงาขาวงาดำเลยค่ะ เพื่อเตรียมอบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรานำมาอบได้เลยค่ะ เรียงอบในหม้ออบลมร้อนนะคะ เวลาของการอบนะคะ หนูจะใช้ประมาณสัก 10 นาทีถึง 15 นาที ก็คือต้องดูสีของขนมปังที่เราชอบค่ะ ว่าชอบกรอบมากกรอบน้อย ชอบเกรียมก็นานหน่อย เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราอบได้เลยค่ะ พอเราอบเสร็จนะคะ เรามาดูความกรอบกันเลยค่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองหักให้ได้ยินความกรอบนะคะ ว่ากรอบจริงๆกรอบประมาณไหน อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ คือเราก็ทำกินเองได้นะคะ ได้แบบอะไรที่แบบสดๆใหม่ๆด้วย รสชาติก็ไม่ต่างจากที่เราซื้อกินนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ หนูว่าฝากกดไลค์กดแชร์ช่องของหนูด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ